สวัสดีค่ะ เช้านี้นะคะ หิมะตกค่ะ โอ้ยอกจะแตกตาย เพิ่งเอาพริกเอามะเขือไปไว้ข้างนอกไม่กี่อาทิตย์เอง ไม่กี่วันเอง เนี่ยค่ะ ดูสิคะ ดูสีขาว ขาวขนาดนี้ เย็นขนาดนี้แล้วพืชพริกพืชผักจะรอดไหมเนี่ย เศร้าจังเลย โอ้โน ปีนี้จะได้กินอะไรไหมเนาะ ลงพริกลงมะเขือมันจะคือไหมเนาะ โอ้ย ไปดูสวนหลังบ้านกันค่ะ ว่าจะเป็นยังไงมั่งข้างหน้าเป็นแบบนี้ละ ดูสิคะ ดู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  ก็หนาหน่อยเนาะ แหม ดู เดี๋ยวก็ร่วงเนี่ย ดอกพีชเนี่ย ไม่รู้จะเหลือได้รอดได้ทานกันไหมเนาะ ดูสภาพสวนค่ะ ยังทำไม่เสร็จเลย ยังจับแค่งูปลาปลามาฝนตกรัดเมื่อวานวันก่อนอีก จะเสร็จไหมเนาะปีนี้ เดี๋ยวก็ได้เลิกทำงานอีกแล้ว พรุ่งนี้มะรืนนี้ก็ โอ้ เอายังไงดีเนาะ ดูค่ะ ไอ้ที่จะขนเข้าบ้านนะคะ ที่ทำไว้วันก่อนนะคะ ขนเข้าบ้านแล้วบางส่วนนะคะ ไอ้พวกที่เหลือในตู้ก็ว่ากันไปค่ะ เนี่ยที่เอาเข้ามาในบ้านได้ ไม่รู้จะรอดเหลือกี่ต้นนะคะ เดี๋ยวก็ว่ากันใหม่ค่ะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ